นันทพงศ์โอ้ยโอ้ยข้างหน้าข้างหน้า
โอ้วิ่งเต็มเลยข้างหน้าน่ะโอ้
ล็อกหนึ่ง
อุ้ย
ไปใต้เนินใต้เนิน
โน่นโน่นโน่น
ใต้เนินมีใต้เนินมีสมศรี หมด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 
แค่แมวตำปรุส
แก๊งไปแก๊งเราออกดีกว่าว่ะแก๊งเราระเบิดฆ่าตัวตายดีกว่าวะ
เดี๋ยว
<laughs>
เราไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับใครที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คนละ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
กูยังไม่ได้ตั้งค่า
เมืองเริ่ม
ไม่มีเลย
เบอร์สามมันลงไปก็มีเบอร์แล้ว
ใช่เปล่าเติมเยอะใช่ไหมปืนมาเลยเติมเยอะ
ใช่ ไม่
เลิก
โอ้ยเติม50 บาทเอง
มาแล้วผ้าพันแผล
ได้2 วัน
<laughs> เหลือ50 บาท
ผ้าพันแผลเอ้าหกด้วยใช่ไหมเอาไป
เฮ้ย
โคตรแจ๋วว่ะ
เอ้ย
มันโคตรแจ๋วว่ะ
มีคนอยู่ร้านกาแฟ
อุ้ย ปืนพก ใช่เหรอ
อ๋อทำไมไปช็อปอ่ะสงสัยไม่ง่วงสงสัยไม่ง่วง
ใช่
แอนชงกาแฟ
เติมกาแฟหน่อยนะ
อยู่ในคาเฟ่
มันคุกคามทางเพศนั่นน่ะ
เออคุกคามทางเพศนะเนี่ย
<laughs>
หอม หอมจริงๆหอม
หอมจริงๆเลยนะนายนะนันทพงศ์นายเราขอหอมจากนายได้ไหมนะนันทพงศ์
หอม
หรือนายจะมาหอมเรานันทพงศ์
<laughs> หอม
เอ้ยเราเก่งไหมเราอ่านภาษาเกาหลีออก ไม่เห็นมีเลยร้านกาแฟ
นั่งเงียบเลยในร้านกาแฟ
โอ้แจ๊ค
นั่งอยู่นั่งอยู่
ใช่เหรอ
มึงมาแย่งกูฟาร์มเลยนะ
เปิดประตู
เออเหี้ยบ้านตั้งเยอะตั้งแยะมึงมาเข้าบ้านหลังเดียวกับกูโอ้ ไอ้ระเบิดมันกูจะฆ่าแม่งไอ้ เอาวะ จังหวะนี้ครับสมศรีจริงฝั่งของ ฝั่งพม่าครับล้มไปหนึ่งคนครับจังหวะนี้
ถ้ามีสมศรีอยู่กรุงศรีคงไม่แตก
ดูแววมีแววว่าจะเกลือนะเนี่ยดูแล้วมีแววว่าจะเกลือนะเนี่ย
A few moments later.
<laughs> มีแต่ UC กับ UMP ยาสักก้อนก็ไม่มี ฟาร์มเป็น10หลัง
แก้วแก้ว
แจ๋วเลย ไปหาไล่ยิงดีกว่าอย่างเงี้ยขแมวตัมปรุสขแมวตัมปรัส
แก้ว
มีคนอยู่บ่เนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เบอร์หนึ่งกับเบอร์
อุ้ย
เอ้ย
สองแบกแจ็คเรา
มีวิ่งเข้าสามชั้น
อยู่ตรงไหน สามชั้นนี้เหรอชนเลยนะปืนไม่มี
วิ่งเข้าสามชั้นเมื่อกี้เลยเออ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  นั่นน่ะชั้นสองละ
ไม่ใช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 ่อยู่ชั้นสองชั้นสอง
เฮ้ยตึกข้างๆข้างๆมี
วางโดดนะ
สมกสมกปาสมกให้
อ่ะรีบขึ้นรีบขึ้น ถ้าจะเอาอ่ะโดดแล้ว
น็อกสอง
แต่ขวามือ
เฮ้ยเกมเข้า บูดกับตายเกมค้างไอ้บ้า ดูอีกหลังนึงอะมี
ไปเลยทุกคน หลังนี้เหรอ
นี่หลังส้มข้างหน้าเนี่ยใช่ใช่ใช่เอ้ยแป๊บ
บ้านไหนบ้านไหน บ้านไหนบ้านไหน
อ๋ออยู่ข้างใน
นึงเกมค้าง เฮ้ยบนเขามาบนเขาบนเขาบนเขา
เอาแล้วตัวนี้ไปไหนล่ะ
เขารถฮอกเขารถฮอก
เขา
โอ้โหหิวของน่ะ
บนเขาบนเขา
ได้
เฮ้ยยูซี่ใครอ่ะ
Watch out!
อ๋อ
ผม
ไอ้นี่ของสมศรี ขอ M4 แล้วกันนะ
ยังอยู่บนเขาสองตัว
ระวังนะเว้ย
เฮ้ยโดนเข้าหัวไปตัวหนึ่งตัวกระโดดลงมา
เฮ้ย
อุ้ย
สองตัวแล้วอยู่บนเนินบ้านเนินอ่ะ
จิมมี่ชาร์จ
บ้านนั้นบ้านไหนวะ
เฮ้ยวิ่งลงมาอีกแล้ว น็อกหนึ่ง
Marked a location.
สี ไปดิเรากำลังได้เปรียบ
หามุมแป๊บ มันต้องดึงเพื่อนนะข้างล่างมีสองตัว
เอาดิบ้านหลังไหนนะล้างหน่อยดิ เอาสโมกปูชาร์จแม่งเลย
เออสมกปูชาร์จ
Marked a
มันมีสาม
เลยเนี่ย
location.
นะ
หลังคาสีส้มเนี่ยชาร์จเลยจิมมี่
ชาร์จเลยจิมมี่
เอาดิ
จิมมี่ผู้กองสั่งแล้วจิมมี่
ไป
เฮ้ยยังอยู่ หลังกำแพงระวังระวัง
Watch out!
เจ็บเจ็บไอ้เหี้ยโดนไฟเพื่อน
น็อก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  น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
โอ้ไอ้นั่นยิง flare สามลูกจิมมี่ช่วยเพื่อนหน่อยจิมมี่
ปาเพื่อน
มันตายหมดปะ
มีเหี้ยอะไรเจมี่ลง
โอ้ยโดนข้างบนยิง
เอา
เฮ้ยตีใหม่มาตีใหม่มาตีใหม่ตีใหม่ ตีใหม่นะ
โอ้โอ้
เฮ้ย
ไปนู่น
ใช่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 
ไม่เป็นไร
น็อกอีกน็อกอีก
จิมมี่
จิมมี่ช่วยเพื่อนก่อนจิมมี่
ไอ้ จะโพสไอ้โพส ไอ้เหี้ยจิมมี่เหี้ยจิมมี่นอน
อยู่ในบ้านนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
จิมมี่ล้ม
จิมมี่ล้มเหรอ
จิมมี่หน้ามืดจิมมี่หน้ามืด
หมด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  <laughs> มันยิงตัวตลก
เอาดีก็มา
และข้างบนเนี่ย
ที่ใหม่ยังอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนระวัง อันนี้คนละนั่นน่ะเพราะมันยิงตัวตลกฉัน เจ็บมากเจ็บมากเลย
เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บมากเหมือนกัน
ใครเจ็บมันเจ็บหรือเราเจ็บอ๋อ
ไม่ผมมาเจ็บมากนะ ผม
เธอเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน
มันยิงตัวตลกมันยิงตัวตลก
เอออย่างนี้วิ่งขึ้นได้ปะเนี่ยเอ้ยขึ้นไม่ได้อ้าว
มันยิงตัวตลกมันยิงตัวตลก
เนี่ยมีตัวอยู่บนยอดเขาตัวหนึ่งนะ
เหี้ย เดี๋ยวที่
อุ้ยตัวยอดเขาโคตรซากเลย
มันสโมกทำอะไรอ่ะ
สร้าง
ซากเลยตัวข้างบนเนี่ย
ตรงสโมก ปะใช่ตัวสโมกปะ
Watch out!
คนหนึ่ง
ไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย
Watch out!
อ้าวคนละที่ละเอ็งมองมาตรงนี้ดิเนี่ย
จิมมี่นายไปไหนล่ะจิมมี่
เอ็งมองมาตรง
แป๊บนึงเจมี่
mark นี่ดิ
จิมมี่
เก็บโทรศัพท์อยู่
มีตัวหนึ่งอ่ะ
จิมมี่จิมมี่นายขับรถขึ้นตรงนี้เลยจิมมี่
Watch out!
จิมมี่
เจ็บเจ็บเจ็บตรงบนเขาเจ็บ
Watch out!
รถจอดอยู่ตรงนี้จิม มี่
Watch out!
น็อกสองน็อกสองเขาน็อกสอง
กำลังไปกำลังไป
สวย
จิมมี่นายขับรถขึ้นเขาจิมมี่
เขาน็อกสองชาร์จเลย สมศรีขึ้นมา
ไปเลยไปเลยตามอยู่
จะไป
ตามมาน็อกสอง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วเห็นแล้ว
มีอีกตัวนึงอยู่บนหัวเรา
มัน ขึ้นไปเลยจิมมี่ขับขึ้นไปเลย
พี่มันโดนอีกตีหนึ่งยิง มีตีใหม่ตีใหม่ ตีไกลน็อกอีก
ของจริงว่ะ
แม่งเอาจริง
น็อกอีกน็อกอีกใครยิงหลังวะ
อย่างเข้มอ่ะ อย่างเข้ม
ถอยไป ตีนี้หมดเหลือตีไกลเหลือตีไกล
ใครยิงมาวะ
โอ้โห
ดันนะ
โอ้ ยิงโดนอะไรไม่รู้ดันเลยดันเลยสุดยอดจิมมี่
ดันได้ไหม
จิมมี่ซ้ำให้แล้วของใครไม่รู้
เจ็บเจ็บ
มันหลุดแล้วมั้งน่ะ เอ้ยน็อกอีกช่วยหน่อยเขาไม่มีใครตามฉันมาเลยปะเนี่ย
สมอนนี่
สีสมอนเลือดมันร้อน
มาแล้ว
ถ้าจิมมี่ทำอะไรวะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เออสุดยอด กิลินชงลี
เฮ้ยรถมาเฮ้ยมาจริงด้วยมาจริงด้วยยิงฟรียิงฟรี
ไปรถมา
ไปแล้วไปแล้ว
รถรถรถ
เฮ้ยรถความรถความยิงรถก่อนรถความอยู่
ยิงรถยิงรถ
อ๋อไม่ตายสักตัว
น็อกน็อกน็อกหนึ่ง มันน็อกหนึ่งนะรถไปได้นะเหลือตัวเดียว
ไปเลยไปเลยขึ้นรถพี่น้องขึ้นไปขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถมาทุกคนขึ้นรถ ขึ้นรถ
ขึ้น
ไปเลย
ขึ้นรถเร็ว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 
รถขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วจานโอ้ยขับรถตามมาโอ้ยเลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่น้อง
เฮ้ยเอดับสองตัวสองตัวเหลือสองตัวสองตัวจอดเนินนี้จอดเนิน
เดี๋ยวแงกระเบิดก่อนแงกระเบิดแงกระเบิดแงกระเบิด
แก๊งครับแก๊ง
เออแงกเลยเดี๋ยวดูเอง
ข้างหน้าข้างหน้า
เพื่อนไปจอดตรงนู้นเพื่อนไปจอดตรงนู้น
ไอ้เหี้ยแก๊งเหี้ยอะไร
อ้าว น็อกน็อกน็อกอีก
เหี้ยอะไรเนี่ย
เร็ว
ระเบิดอีกลูกหนึ่ง ณัฐวุฒิคานมันอย่าไปทางนั้นณัฐวุฒิ มาทางนี้ณัฐวุฒิ
ใครยิงมาวะ
โอ้ ไอ้เหี้ยแก๊งมึงอะไรเหี้ย
ไม่หลบมา
ไปแล้วณัฐวุฒิขึ้นรถมากับสมศรีหน่อย ศรีสมรค้ำไว้
ไปเลยเดี๋ยวค้ำให้เดี๋ยวค้ำให้
ไปกันหมดนี่แหละ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตรงหินตรงหินหินข้างล่างเนินอ่ะวิฉันแหลก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
จอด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 
ยิงมันเลยณัฐวุฒิ
เจ็บเจ็บ
หมดหมด
สวย
เออจิมมี่
โอ้แม่งปีนี้มันของจริง
จริงว่ะ
เราไม่ได้ยิงเหี้ย
ใช่
เทนชงกาแฟอยู่ในคาเฟ่ ขเมียวแตมปรุสขเมียวแตมปรัสออกออก
โอ้
โอ้ยวิ่งเต็มเลย
แหลกค้างอีกแล้วนะก็ดันดับลงโอ้ยโอ้ยข้างล่างข้างล่างโอ้
โอ้วิ่งเต็มเลยข้างหน้าน่ะ โอ้
น็อกหนึ่ง ตายหมดตายหมด อ้าวซ้ำเหรอ
ยังเลยซ้ำ อุ้ย
ไปใต้เนินใต้เนิน
โน่นโน่นโน่น
ใต้เนินมีใต้เนินมีสมศรี หมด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 
แค่แมวตามปรุส
แก๊งไปแก๊งเราออกดีกว่าว่ะแก๊งเราระเบิดฆ่าตัวตายดีกว่าว่ะ
เดี๋ยว ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
เราไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยวะ
เห็นนะ
เดี๋ยวไปหามาให้
เฮ้ยบอทมาจากไหนไม่รู้เต็มเลย
เอาอีกแล้ว
เอ้ยเพื่อนยิงมั่งดิน่ะ
ขอ damage ผมไม่มี
อ้าว นี่เหลือคนสุดท้ายเนี่ย
มีขอ damage ด้วย
เพื่อนจะไม่เล่นแล้วเพื่อนน้อยใจแล้วนี่
แม
สมศรีเป็นน้องสมพงษ์สมพงษ์เป็นน้อง
น สมพงษ์เป็นน้องสมถุย
ไป
โอ
ไอ้รถมารถมาข้างหน้าเลย
บักกี้ เพื่อน้ยิงเพื่อนยิง
บอส
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
แมนเอาละเดี๋ยวจะทำกันโอ้ยรถใครจอดอยู่ข้างบนน่ะนะ งั้นแน่
ไม่รู้สิ
มีเหลืองมีเหลือง
ต้องมีคาเมลตัมปุสแน่ เลย
Watch out!
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
มันมีสลองมองแทง
ท่องคำเติมฝัน
ไอ้คน
ข้าแมวตามโปรส
อีกคน
คนหมด บ้าเป็นไปตามแผน
โอ้ย
นี่แหละคือแผนที่วางไว้สุดยอดมากเลยพลทหาร
เมียงประสบองห้องแห้ง
เอาละเตรียมพร้อมทุกคน อยู่ในนี้แหละอ๋ออยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในร้านกาแฟ
เอาไปไหนวะ ไหนกัน ในห้องเลย
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อีกคนอีกคน หายสอง อุ้ยได้ damage กันเยอะแล้ววันนี้เนี่ย
ใช่แล้วสินะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs>
เหลือ4คนสุดท้าย อุ้ย เฮ้ยนี่เห็นแล้ว บ้ง บ้ง เสียงไม่ดังเลยวะ
เขายิงอะไรกัน
บ้ง
ยิงอะไรกันนี่
Marked a location.
พ่อนี่อะโดนไปเม็ดหนึ่ง
เอ้าไม่โดน
เอาวิ่งหนีแล้ว
อ้าวตายเลย เอาเหลือ2คนแล้วเดี๋ยวให้พลทหาร2คนเป็นคนจัดการนะจ่าจะไม่ยุ่งแล้ว
น่าจะอยู่ในยาร์ดนะทุกคนสองคน
Marked a location.
สีสมอนสีสมอนปล่อยให้พลทหารเป็นคนจัดการกันเองไปเดี๋ยวไปเข้ากลางวงก่อน
นั่นน่ะน่าจะอยู่ในยาร์ดนะ เออ
2 2 2 2
ได้น่าจะอยู่ในย่านในย่านนะเห็นบักกี้จอดสองคัน
เหรอมาขึ้นมา
เออ
ขึ้นมาเบอร์3ขึ้นมานี่จะวิ่งไปไหนเล่า
นันทพงษ์นันทพงษ์ขึ้นมาเร็ว
<laughs> นันทพงศ์
ติดกระทะแล้วเหรอเรานะ
นันทพงศ์สกิดใจ
ขึ้นมาเร็วน่าจะอยู่ในตึกไม่แน่ใจ
หัว
เดี๋ยวพาไปกินกาแฟอเมซอนก่อน
พวกคันที่หัวควยจริง
<laughs> โอ้ยตีลังกาโชว์
โอ้ยบิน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  <laughs>
<laughs> เฮ้ย
มันมี นั่นแหละสุดยอดเลยนันทพงษ์นั่นเหลืออีกตัวเดียวนะไอ้ชิคเคนยิงเนี่ย
ๆสวยว่ะ สุดยอดว่ะไอ้เหี้ยโคตรจ้าบว่ะ
เฮ้ย
เอ้า
โคตรเอาเรื่องว่ะ
สุดยอดไปเลยโอ้เอาจัดๆเลยนะเรานะ
เฮ้ยกำระเบิดลืมดูป่ะเนี่ย
นั่นไงนะยิงอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ย เออ
เอ
เห็นไหม
อ
เห็นไหมคือแบบ